ที่จริงสวนแนวตั้งเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะแนวผนังนะฮะ สวนแนวตั้งไม่ใช่เฉพาะแนวผนังสวนแนวตั้งเนี่ยอะไรก็ได้ที่ไม่ได้อยู่ในพื้นราบ นะครับอยู่บนหัว อยู่บนอากาศลอยฟ้าหรือว่าแนวผนังทั้งหมดเขาเรียกสวนแนวตั้ง นะครับไม่จำกัดข้อความว่าสวนแนวตั้งคือจะต้องอยู่ติดผนังอย่างเดียวไม่ใช่อย่างที่ท่านอาจารย์เดชาให้ดูเมื่อกี้นี้ของสิงคโปร์ กำลังเริ่มก่อสร้างซึ่งผมไปดูงานเมื่อปีที่แล้วเนี่ยกำลังเริ่มฐานรากอยู่ นะครับมันจะมีเรืออะไร tower boat อันนึงที่เสร็จแล้วซึ่งผมขึ้นไปดูนั่นก็เพิ่งสร้างเสร็จสิงคโปร์เนี่ยการพัฒนารูปแบบเนี่ยเขาพยายามฉีกแนวเรื่องของ รูปแบบของการสถาปัตย์เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวประเทศเขาเล็กนิดเดียวครับ ประเทศเขาไม่มีไม่มีภูเขา ต้นไม้ก็ราบราบถ้าน้ำท่วมโลกเนี่ยประเทศเขาคงไม่เหลือ นะฮะ ขอบคุณมากครับ มองมองเห็นเขาก็เห็นประเทศมาเลเซียอะไรประมาณนั้นของสิงคโปร์นะครับเขาก็เลยสร้าง ตัวงานเต็กเนี่ยเข้ามาไม่ว่า ตัวหนามทุเรียนตัวฮอล่าสุดนี่ของเป็นรู้สึกเรือเรืออาคารเรือนะครับแล้วก็ รู้สึกเป็นอะไรนะ โคมไฟของที่เป็น โอลิมปิกเยาวชนนะประมาณนั้นในประเทศสิงคโปร์แต่เขาจัดความผังเมืองค่อนข้างดีนะครับล่าสุดก็ vertical แนวตั้งที่เป็นรูปต้นไม้อย่างที่อาจารย์เดชาให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของสวนแนวตั้งที่จริงแล้วนะครับ ผู้ให้กำกับความหลายอย่างของสวนสาธารณะนะฮะที่จริงแล้วสวนโดยทั่วไปที่มีเนี่ยจะเป็นสวนแนวราบ ไม่ว่าทางอดีตไม่ว่าสวนทางกรีกทางอิตาลีฝรั่งเศสสวนต่างๆนะเป็นสวนแนวราบทั้งหมดที่จริงแล้วสวนแนวตั้งมีมานานแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้มาใช้กันเช่นกำแพงรั้วนั่นคือแนวตั้ง เถาองุ่นนี่ก็เป็นแนวตั้ง เป็นแนวตั้งทั้งหมดนะครับเถาองุ่นนะฮะต้นอะไรไม้ที่เป็นแนวตั้งทั้งหมดหน้าผาหน้าเปิดหรือว่าผนังอิฐที่เราเราบ้านที่มีความชื้นเยอะๆเนี่ยมีมอสขึ้นนั่นก็แนวตั้ง แต่ยังไม่มีใครมาจับเมิบรวมกันให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเท่านั้น นะครับคุณแพทริกฉลาดนะครับเขาเลยมาจับรวมเมิบรวมกันเพราะนั้นอะไรก็ได้เนี่ยไม่ใช่อยู่พื้นราบเนี่ยขึ้นบนในแนวตั้งหมด เพราะนั้นในส่วนของส่วนแนวตั้งที่ผมจะให้ดูนะฮะ นะครับ คำนิยามส่วนแนวตั้งเนี่ยก็คือ vertical garden ทุกวันนี้ใช้คำว่า vertical garden แต่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็เป็นผนังสีเขียวซึ่งด็อกเตอร์ผมจำชื่อไม่ได้ทำการวิจัยอยู่นะครับแล้วก็ภาพจิตรกรรมที่มีชีวิตคือชาวอังกฤษพระชิกบอมก็คือผนังพืชพันธุ์ ในภาษาฝรั่งเศสฝรั่งเศสผมอ่านไม่ออกนะครับเป็นตัวของของส่วนแนวตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนแนวตั้งเนี่ยทำไมถึงปัจจุบันนี้มีความสำคัญ มากขึ้นทุกวันทุกวันโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ก็คือผมอยู่กรุงเทพมาประมาณสักเมื่อก่อนอยู่ระยองนะครับอยู่ระยองแล้วก็ผ่านตัวเองมาทำธุรกิจที่กรุงเทพกดว่าศึกษาชีวิตของคนกรุงเทพเนี่ยก็มีแค่สวนสาธารณะ ตามห้างต่างๆถนนก็ยวดยานเต็มไปหมดมีเกาะกลางถนนปลูกต้นไม้ไม่กี่ต้น นะครับตัวอาคารเต็มไปหมดเลยมีตึกรามช่องเต็มไปหมดเลยพื้นที่ก็แพงทุกวัน โดยเฉพาะแถวกลางกลางเมืองก็ไม่แทบไม่มีพื้นที่เลย เพราะฉะนั้นแนวแนวคิดนี้เนี่ยพื้นที่ก็แพงมากเนี่ยในส่วนพื้นราบเนี่ย ข้างไหนทำสวนเยอะๆเนี่ยการลงทุนในส่วนของตัวธุรกิจต่อพื้นที่ไม่คุ้ม เขาเลยแต่จำเป็นต้องสร้างพื้นที่สีเขียวตามกฎหมายบัญญัติ แต่จำเป็นต้องสร้างพื้นที่เขียวเพื่อเป็นปลอดให้คนในเมืองมาเที่ยวนะฮะ landscape ปัจจุบันของห้างต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นส่วนใหญ่เป็นตอนนี้เป็นมินิมอลเล็กๆนะฮะที่ที่กรุงเทพเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะและมีพื้นที่เขียวไว้แทรกค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่แนวตั้งเนี่ยเข้าไปช่วยในเรื่องของผนังที่มันเป็นพื้นปูน นะครับ เสาทางด่วนเสารถไฟฟ้า ตู้รู้สึกป้ายรถเมล์ทั้งหมดกรุงเทพไปหมดละ นะครับก็ทำแนวตั้งเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าเชียงใหม่จะพัฒนาเป็นสวนแนวตั้งได้ยังไงก็เดี๋ยวดู ดูดูแนวทางดูอีกทีหนึ่งว่าจะพัฒนายังไง เดี๋ยวผมจะบอกทฤษฎีโดยภาพรวมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อันนี้คนกรุงเทพนะฮะ ที่จริงแล้วคนกรุงเทพตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยไม่ว่าคอนโดหรือว่าบ้านเล็กๆเนี่ย เขาจะชอบทำสวนแนวตั้งกันค่อนข้างเยอะมากสนใจมากอันนี้รู้สึกดีเจแม็กดีเจหนูแม็กรู้จักไหมครับเนี่ยรู้สึกดารามีสองคนผมไม่รู้จักเหมือนกันอันนี้ไปสอนให้ในเครือของ บ้านแสนเศรษฐศิริให้ผมเป็นวิทยากรนะครับซึ่งสอนพวก พวกชาวบ้านหรือว่าเพื่อนลูกบ้านเนี่ยเรียนรู้กับการการทำสวน vertical นะครับซึ่งที่ผ่านมาได้ประมาณสองเดือนแล้วก็ของ เอส ซี จี ที่มีลูกบ้านเหมือนกันมามามาสอนอบรมในทำสวน vertical ให้ความสนใจมากนะครับผมวิทยากรให้โดยจุดประมาณนี้ อันนี้เป็น local vertical garden local vertical garden คืออะไรก็ได้ที่แนวตั้งเป็นสวนแนวตั้งทั้งหมดอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นในส่วนของใช้รางน้ำฝนเข้ามาหรือ pot มาเกาะรั้วหรือใช้ตะข่ายมาเกาะนี่ก็ใช้เป็นเป็น vertical ละนะครับหรือไม้รั้วแค่นี้ก็ถือ vertical เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าติดยึดว่า vertical ต้องเป็นแผงเยอะๆหรือว่าเป็นอะไรที่ เหมือนพลาสติกบอลมันไม่ใช่นะครับมัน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 เป็นอีกรูปแบบอันนี้ฮะ local vertical garden นะครับเป็นอีกนี่ก็คือเป็น vertical ละนะครับส่วนแนวตั้ง นะครับอันนี้เป็นสวนแนวตั้งกรุงเทพมหานคร นะครับมาตามป้ายรถเมล์นะครับตามป้ายรถเมล์เห็นไหมฮะ มีแผงไม้ขึ้นมาให้คนนั่งมาก่อนมีสีเขียวแต่ต้นไม้จริงๆแล้วเขาก็ไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาพยายามทำให้มันมีผนังสีเขียวมากขึ้นที่จริงแล้วผนังสีเขียวด้านหลังเขาก็มีอยู่แล้ว เห็นไหมฮะมีต้นอโศกอยู่แต่เขาพยายามทำให้มันเหมือนกับเป็นเทรนอะเป็นเทรนให้มีอะไรต่างๆมากขึ้นแต่ต้องต้อง ต้องเอ่อเรียกว่าต้องอะไรนะต้องดูแลง่าย แต่ส่วนใหญ่ที่เจอปัญหานะครับ ของตัวนี้คือต้นไม้หายกทมต้นไม้หายเยอะเพราะว่าอย่างนี้ฮะมันไม่ได้ยึด ส่วนใหญ่คนกรุงเทพรักต้นไม้เยอะนะครับเนี่ยหายบ่อยครับก็เลยเอาต้นไม้ถูกๆมาเช่นสวนข้าหลวงพวกเดฟพวกนี้ นะครับที่เคยถาม อันนี้ตามเสาตอหม้อทางด่วนไฟฟ้ารถไฟฟ้านะครับ ใช้ตัวโครงไม้ขึ้นไปแล้วจัดสวนหย่อมข้างล่างนะครับ ที่จริงแล้วแนว landscape นี้ไม่เหมาะนะครับตัวนี้ ด้านล่างดีไซน์ก็เนี่ย ไม่ได้เข้ากันเลย แต่ส่วนใหญ่คนออกแบบอย่างที่คุยกับอาจารย์เดชาว่า คนออกแบบคนหนึ่งคนทำคนหนึ่งซึ่งคนทำก็ขายต้นไม้ธรรมดาไปทำหรือว่าบางครั้งเนี่ย แบบประมูลก็ออกแบบกันไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยมันจะออกมารูปประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือ vertical ของกรุงเทพมหานคร ตามเสารถทางด่วนต่างๆ อันนี้ใช้ต้นรู้สึกเป็นต้นเดฟแล้วก็ต้นบอมเบเลียนะครับ อยู่ได้ทนเหมือนกัน แต่บอมเบเลียเนี่ยมีดอกประมาณสัก สองสามสัปดาห์ก็ไปละไม่อยู่อะฮะ แต่เดฟจะอยู่ได้นานนะครับ แล้วทำไมทำไม่สุดก็ไม่รู้ที่จริงแล้วทำสุดๆไปเลยทำไม่ถึงนะครับ อาจจะอยู่ที่งบ อันนี้ก็เป็น สวนแนวตั้งตามรถรถรถทางด่วนเหมือนกัน แต่ว่าไปใช้ต้นไม้ผิดประเภทนะครับ ก็คือเขาจะไปใช้ต้นไม้ที่เป็น tropical ซึ่งซึ่งไม้พวกนี้อยู่ไม่ได้ถ้าเราไม่การดูแล ส่วนแนวตั้งต้องรับการดูแลเป็นพิเศษการให้น้ำ และทนต่อสภาพอากาศ อันนี้ควันรถเต็มเลย ถูกใบจับใช้ใบไม้ใหญ่ๆเนี่ยใบใบไม้จับเนี่ยใบไหม้หมด นะครับ อย่างใช้ใช้เดฟอะไรไม่เป็นไร ต้องเลือกชนิดพันไม้ที่ถูกต้องด้วยนะฮะ อันนี้เป็นตอหม้อในร่มเหมือนกัน อันนี้ชั่วคราว vertical ชั่วคราว ซึ่ง ใช้ต้นไม้ก็แบบสีสันเหลือเกิน แต่นี้อยู่ได้ชั่วคราวนะครับ ไม่ใช่ถาวร บางครั้งเราดีไซน์ต้นไม้เนี่ยต้องต้องเลือกชนิดของต้นไม้เข้ามา ว่าเหมาะสมสำหรับตัวนี้คืออะไร แต่นี่ไม่ชั่วคราวก็ไม่เป็นไรก็โรยกรวดเป็นงานพิธีประมาณนี้ โดยปกติแล้วอันนี้เห็นบ่อยในกรุงเทพนะฮะ ตามหมู่บ้านโครงการต่างๆ หมู่บ้านจัดสรรโครงการต่างๆ แล้วก็พวก บริษัทใหญ่ๆเลย อเวนิวอะไรประมาณนี้ชอบทำพวกนี้ขึ้นมา พวกล็อกเล่พวกนี้ จะแทนป้าย ทุกวันนี้ก็ทำ vertical ไปแทนป้าย เป็นธุรกิจซึ่งค่อนข้างจะรายได้ดี แต่ทำได้ระยะเดียวถ้าใครความรู้ไม่ถึงนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นไม้พลาสติก มีอยู่โครงการหนึ่งเราก็รู้สึกมาสเตอร์พีซศรีนครินทร์ ก็จัดกรอบทำกรอบที่สวยนะครับ ไม้ vertical อย่างสวยเลย ผ่านไปประมาณสัก สามสี่ เดือนเปลี่ยนเป็นพลาสติกหมดเลย ซึ่งเสียรูปมากนะครับ ซึ่งจริงแล้วคนนี้ต้องศึกษาเรื่องพันไม้นิดนึง อันนี้เป็นงานโชว์ของกทมอยู่แถวแถวใจกลางเมืองนะครับ เป็น vertical อันนี้ถูกต้องฮะเนี่ยทำสวย อยู่ได้ใช้กาบหอยแครงแต่ว่าอยู่ได้ระยะหนึ่งไอ้ต้องมีการปรับเปลี่ยนต้นไม้บางส่วนเข้าไป นะฮะ นี่ครับแผงประดับ อันนี้เป็น พวก information ต่างๆเห็นไหมทำเป็น vertical ลักษณะนี้เขาใช้โครงโครงเหล็กขึ้นไปขับแล้วก็ใช้กระถางเสียบเข้าไป นะครับถ้าเชียงใหม่จะทำก็เป็นแนวอย่างเงี้ยสวยแต่ตอหม้อผมยังไม่เห็นด้วยนะ ตอหม้อก็มันดูพิกลทางถ้ามันอย่างนี้ดีไซน์ให้มันเข้ารูปนี่ก็สวยดีเหมือนกัน นี่เป็นงานอาคารพิธีต่างๆนะครับของของสวนหลวงรัชกาลเก้าอันนี้คือที่สยามพารากอน สยามพารากอนช่วง มีปัญหาเรื่องการเมืองนะครับต้นไม้ตายไป เยอะเลยเพราะว่าคนเข้าไปดูแลไม่ถึงนะครับตัวนี้เนี่ยปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนค่อนข้างจะบ่อยมากเพื่อนผมเป็นคนดูแลพี่โป้งแพทริกมองเป็นคนดีไซน์ รูรูระบายที่รูรูเนี่ยหายใจคือรูระบายอากาศนะครับรูระบายอากาศชนิดพันไม้เนี่ยที่ถ่ายปัจจุบันเนี้ยเป็นพันไม้ที่กำหนดครั้งแรกเลยซึ่งแพทริกกำหนดครั้งแรกเลยว่าต้นไม้ต้นนี้อยู่ได้ แต่ปัจจุบันเนี้ยต้นไม้พวกนี้หายไปเยอะจะอยู่ได้ไม่กี่ตัว แต่ด้วยความน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก แสงเป็นสำคัญแสงตัวนี้ไม่ค่อยพอ นะครับปัจจุบันก็เป็นเขียวๆยาวๆสวยสวยกว่านี้เยอะแต่สีๆอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นละ นะครับเห็นไหมฮะเปลี่ยนละดูสองภาพนี้ดี อันนี้คือเมื่ออดีตทำใหม่ๆอันนี้คือปัจจุบัน นะครับจะเห็นโทนเขียวเยอะขึ้นใช้ขาวเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าปรับเปลี่ยนต้นไม้ที่มันอยู่ได้ ปัจจัยสำคัญในส่วนของ vertical ตัวนี้ก็คือแสงไม่ใช่น้ำเพราะแสงไม่มีพวกต้นไม้จะตายเพราะฉะนั้นตัวกำหนดปัจจัยสำคัญของทิศทาง ของสวนแนวตั้งคือแสงนี่เป็นปัจจัยหลักอันดับหนึ่ง อันดับสองคือการดูแลรักษาคือการให้น้ำอันดับสามคือ planting คือชนิดพันธุ์ไม้ ถ้าถ้าแสงพันไม้ถูกต้อง น้ำดีแสงไม่ดีไม่เหลือครับไม่เหลือเหมือนกันเพราะฉะนั้นปกติแล้วผมดีไซน์ทั่วไปมันจะให้แสงมาอันดับหนึ่งเลย แล้วก็เรื่องของน้ำแล้วก็พันไม้รองลงมานะครับอันนี้เป็นแนวตั้งของแพทริกนะฮะอันนี้เป็นลิฟต์สูงมากนะครับ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนเดี๋ยวช่วงท้ายๆผมจะสอนให้ว่าเทคนิคการทำอย่างนี้ทำกันยังไง นะครับซึ่งช่วงแรกใหม่ๆเขาจะปิดบังกันเยอะมากไม่ค่อยบอกกันแนวทางธุรกิจกว่าผมจะแงะมาได้เนี่ยก็ใช้เวลาเกือบสองปี รู้ material รู้ระบบต่างๆเนี่ยเพราะเขามีคนรู้ไม่กี่คนเพื่อนผมมาห่วงมาก แต่ผมใช้ทางรุ่นน้องพวกเราเนี่ยนะฮะกับพี่เต่า ก็ควักข้อมูลออกมาแล้วก็มาเผยแพร่กันให้พวกเรารู้กัน เขาก็ไม่ค่อยพอใจผมกันเพราะมาเผยแพร่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ นะฮะ ตอนนี้มีอาคารตัวหนึ่งของเดอะเมทอันนี้ผมจะยกตัวอย่างไว้ภาพไปเรื่อยๆนะครับเดอะเมทเนี่ย เป็นอาคารได้รับรางวัลนะครับสถาปนิกที่ออกแบบเนี่ยคือในเลยาวนะครับเป็นคอนเซ็ปต์คือการพักอาศัยอาคารสูงในเมืองร้อนปัจจุบันนี้อาคารในกรุงเทพหลังนี้ได้รับรางวัลรู้สึกติด top สิบของของโลกนะครับเป็นใช้ vertical เป็นแนวตั้งแต่ใช้แนวตั้งแบบเส้นลวดซึ่งต้นไม้ไต่ขึ้นไปตัวนี้ถือว่าอยู่ใจกลางเมืองนะฮะตัวนี้ฮะตึกตัวนี้ แต่เป็นวันที่ถ่ายเห็นไหมด้านล่างด้านล่างที่เขียวๆเนี่ยฮะ เนี่ย ด้านล่างเขียวๆเนี่ยมันจะเป็นไม้ใช้สลิงดึงจากล่างขึ้นข้างบนพื้นที่ปลูกต้นไม้นิดเดียวแต่ต้นไม้จะพันขึ้นไปปัจจุบันนี้เขียวอือละ เดอะเม็ดไหมฮะ แต่ละชั้นนี่มีต้นไม้อยู่ อันนี้เป็นค่อนข้างจะมีชื่อพอสมควรแล้วก็หลังจากเดอะเม็ดทำพวกอาคารต่างๆเริ่มเอาอย่าง ในกรุงเทพมหานครเริ่มเอาอย่างนะครับอันที่จริงแล้วงานที่นี่ผมก็มีอยู่ชั้นรู้สึกชั้นเกือบบนๆ เข้ายากมากครับแล้วก็ รู้สึกฝรั่งงี่เง่ามากจู้จี้มากผมเลยยกเลิกไม่เอางานตัวนี้ด้านบนสุดนะครับชั้นบน นี่ครับอาคารเดอะเม็ดสังเกตว่าด้านล่างจะเป็นเขียวหมด นะครับแต่ละชั้นมีต้นไม้เพราะนั้นต้องเลือกพืชพันธุ์โดยปกติแล้วคอนโดด้านบนลมจะแรงนะฮะแรงมากๆไม่เหมือนกับด้านล่างกระโชกเลยฮะอยู่ไปตัวปลิวเลย เพราะฉะนั้นการอาศัยด้านบนเนี่ยหนึ่งการระเหยน้ำสูงต้นไม้ใบฉีกขาดการน้ำใบแห้งต่างๆเนี่ยต้องคำนวณทั้งหมดในเรื่องของของการเลือกชนิดพันธุ์ไม้ นะครับนี่คือเดอะเม็ด นี่คือการสร้างจริงนะครับเดี๋ยวจะมีท้ายๆจริงจังที่จะเพ้อฝันให้ดูเหมือนกันนะครับ แต่นี่รูปแบบของอย่างสวนแนวตั้งรูปแบบสวนแนวตั้งมีอย่างไรบ้างอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วว่าสวนแนวตั้งเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะแนวผนังอย่างเดียว นะครับ รูปแบบที่หนึ่งก็คือกระบะ กระบะเป็นชั้นๆแล้วก็ปล่อยห้อยลงมานะครับลักษณะอย่างนี้เนี่ยจะไม่สามารถบังคับเส้นแนวทะแยงได้ นะครับไม่สามารถบังคับเส้นแนวทะแยงได้แนวจะได้แนวดิ่งเท่านั้น สังเกตนะฮะจะได้แนวดิ่งเท่านั้น ระบบตัวนี้เป็นระบบราง ซึ่งจะมีหลายระบบเช่นใช้ตัวเหล็กเข้ามาแล้วก็วางกระถางก็ได้ใช้ระบบไฮโดรโปนิกก็ได้แล้วแต่ อันนี้คือระบบไม้เสียบ นะครับเป็นเหมือนไม้ตำลึงบ้านเราครับ นะครับระบบไม้เสียบ นะครับเป็นกระบะแล้วไม้เสียบเป็นเผาขึ้นมาแล้วก็เอาเอาผักบุ้ง morning glory หรือตำลึงตำลึงขึ้นก็สวยละ นะครับกระบะตรงนี้เพราะนั้นรูปแบบไม่แน่นอน อันนี้รูปแบบกระถางวาง นะนี่ก็แนวตั้ง นะครับเจาะใช้กระบะวางเลยแต่ละชั้นแต่ละชั้น เป็นกระจก